วันนี้คุณหนูจะไปไหนครับ
จะไปตกเบ็ดเขา ไม่รู้จักเขาว่าตกเบ็ดหรือเปล่า
<laughs>
ตกปลาไหม
คุณหนู ทั้งสองคนข้างหลังคือไม่ส่งเลย นอนคนเดียวเหรอ จริงๆก็ไปอัดกับเพื่อนสามคนอยู่ดี อ้าว ทำอุ้ย เฮ้ย กินข้าวหน้าหมูอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าดูอร่อยอยู่นะ คือแบบ พรุ่งนี้นั้นรวมตัวเช้ามากนะรวมตัวอะไรหกโมงงง ยังไม่ทันได้นอนเลย มัดรวมเลย แต่ว่าห้องกว้างมากแล้วเขาก็ให้อยู่หนึ่งคนหนึ่งห้อง แต่ว่าน่าจะไปนอนกับเพื่อนเพราะว่า นั่นแหละ ในปากไม่มีหมูเลยมีแต่แตงกวา ไปกินก่อนบ๊ายบาย อะไรอ่ะ
预计在二零三零年。五 G 向六 G、星链、量子通信快速迈进，新网络、新模式、新业态不断涌现。
เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากโรงแรมไป ตกปลานะคะทุกคน ทริปนี้เราไปตกปลากัน
ที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้
ตอนนี้ นี่ถึงแล้วกวางซีฉงจู ตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู
ฉง่จั่ว
ทะเล
ทะเลกี่โมง เราอยู่เมืองอะไร
เราอยู่ฉงจั่ว
เฉิงจู
เรามาฉงจั่วเรามาตกปลา
อยู่ดีๆก็จะอยู่สุราษฎร์เหรอ
แล้ว
มันคิดว่าเราจะไปตกปลาแล้วเลอะโคลนกันแบบว่าใช้มือสดๆ
ใช่กูนึกว่าเราจะลงไปตก
จกปลาเหรอ
เออใช้มือสดๆหยิบ
ปลา
คงไม่มีใครจกปลานะ อุ้ยมันอ๋อขนมกวางซีเหรอ
ถามกูว่าเราจะเลอะโคลนไหมกูว่า
อุ้ยไม่แพงด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ
ไหนพี่ว่าแกจะโง่ขนาดนี้ไง แล้วมันมีไหมโคลนถ้าสมมติว่า ถ้ามึงลงไปแล้วไปจกปลาในโคลนก็ลง
น้องคือขนม ฮะ ปิมมาดูแข็งมาก อุ้ยอยากเล่นอ่ะ น้องคะน้องคะ น้องไปไหนคะ น้องคะ
แต่เต้นแบ็คเยอะเลยเป็นเมกาสมัยรุ่น
เป็นยูทูบเบอร์ให้หน่อย พี่ใหญ่ในการทำยูทูบเบอร์ของผม
วันนี้พวกเรามาตกปลากันนะครับ แล้วก็นี่คือเหยื่อล่อปลาของเรา อันนี้ผมแอบพกมานะ เมื่อคืนเพื่อนซื้อให้ ผมก็เลยหยิบมาด้วย
โอ้ my god นี่นะคะยูทูบเบอร์ที่เราทำตาม
แล้ว ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมอะเจอเพื่อนผม
เฮ้ย
ผมเจอเพื่อนผมกำลังหมุนอยู่ นะฮะ
ก็ตลกเลยอ่ะกายทำอะไรตรงนั้น
ไม่เพื่อนกูใช่ไหมกู
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาตรฐานอะไรในการวัดไง
เขาไม่ให้เราไปตกปลาเพราะเราตัวเตี้ย
หนูผิดตรงไหนหนูเกิดมาเตี้ย บอกว่าเราตัวเล็กเราจับไม่ได้ของมันหนัก
อ่ะ
也是我国领导人送给你们国外的外国元首的国礼，
อ่ะ
就是景泰蓝，至高无上。不要粘到手上啊，粘到手上不要弄衣服上，
好，
โอเค
手搓一搓，就把它搓掉了啊。
好，好，好，
手搓一搓。
要放在黄
要要放在这个里面，黄色里面，
黄色里面。
对对，然后要这种粘，
哦，
嗯，因为那个，
那为什么不要这样啊？
<laughs> 因为它要换颜色吧，应该是
哦，OK。
ไม่ได้ไม่ได้ทำตรงนี้เหรอทำข้างใน
不是那个上面
放在这个这个，对对对，这个这个这个这种
黄黄OK
这种上面。
上面ภาพศิลปะเวอร์วันนี้
我感觉眼睛要瞎了， <laughs> 真的。
然后呢？
你要你要压一下，压一下它，然后用用用用这个压也行。
<laughs>
在文化旅游领域，以非遗
他说他喜欢温椒，对吗？
是吧？对对，
椒。
要
太平古城景区全
เกา
游客
ได้ตัดตัดทิ้ง
กวางโห
ทำไมเขาทำสวยจัง
เปลี่ยนกวางโหแน่
เฮ้ย 为什么你做那么漂亮啊？
预计二零二六
ของเขาไม่มีเจียวตรงนี้เลย
积极探索
จะทำเส้นเล็กๆปะ
新路径
为什么后面要用水油？
来了，要
我们像水油。
后面是牛。<laughs>
然后做完晃一下就可以了。
好，
โอเค
不要太多。
我想要黑色眼睛。
แล้วรู้ได้ไงว่า
<laughs>
แล้ว想要什么颜色呢？
黄色，
ว้าว
黄色的眼睛。
身体ก็黄色
这有个参考，
อ๋อโอเคโอ้โหว้าว
好，
不能不能侧立，也不能拿下来，
好，
它会流动。
好，
哎，一定要平着，平着啊。
好。
不要拿起来，放放桌上。
你你你
你你你猜一下哪个是他？这个是谁的啊？先
你猜你猜哪个是？
这个
这个是吗？
对，
这个第一的，
谁的？这个是谁的？
直接的。
是谁做？
不是。
不是，
谁的？
你猜你猜，
你的吗？
不是，
不是，
他是黄色吗？你是黄色吗？
不是，
不是，
<laughs> 都错了，
都错了。
是他的。
这个是他的。
嗯，
那这个呢？这个，
姐姐的。
嗯，
这个呢？他的。
ขอดูหน่อยโอ้ยอุ้ยเป็นปลาไต่ลุงจริงด้วยอุ้ยสวยมากปลาทอง
ใช่ นี่ทองจริง นี่ทอง
有阳光更漂亮啊！
好，准备啊。
同学们来自哪里？
我们来自缅甸。
我也要拍啊！这个也拍。 <laughs> ไปเลย เออ เป็นคนแบ๊วเลยทีนี้ มีเพื่อนเป็นคนแบ๊ว
อยากได้ด้วย
ไป ไปไป มาเฮ้ยคนอยู่ข้างในเป็นเด็กปะเนี่ย ก็ตัวน้อยอ่ะ
这吧，蓝色吧。蓝色，呃，
还要蓝色呗？你要吗？好吃不好吃要问老爸拿，懂吗？
คือมีมีคลีนซิ่งปะกูอยากเอาเช็ดหน้า
拿纸。他老板的脸，
โคตรตลกอ่ะ
老板笑都不笑，嗯。
有什么口味？
都一样，因为是糖。
怎么了？
ลูกบอกมัน
ลูกผมมันมี
พี่จิ๋ว งี้ดอกปันจัง
厕所怎么样？
真的很臭。อ้าวการจิ้งอ่ะ ข้างนอกเห็นการจิ้ง
อร่อยปะ
ไปได้นะ ตรงนี้เหรอ
นี่ กงจัวเจิ้งเราได้มอบหมายเป็น หนาวพัน ฟู่เจ๋อใช่ไหมฟู่เจ๋อ我们的负责就是拿饭。我要这个一份儿。要都要。十五块对吗？
哪个好喝？
那个鸭子香，比较味道比较重一点，呃，绿茶的话比较清淡一点，喝也蛮香的。
我要清淡一点。
那就要绿茶呗哦。
อันนี้คือหนิงเหมิง นี่คือหงชา
手太快了是吧？还没拍到。
กินอะไรก็ไม่รู้ คือมาเที่ยวจริงๆอ่ะ 我们像来旅游อ่ะ
两块，两块。
เราเดี๋ยว